เมนูถัดมาคือเมนูแสงไฟนะครับผมเมนูนี้นะครับสามารถปรับไฟอ่านแผนที่ได้นะครับ คือไฟบริเวณตรงนี้นะครับไฟอ่านแผนที่แยกซ้ายขวาแบบนี้นะครับ สามารถสั่งให้เปิด ไฟก็จะเปิดตลอดเวลาแบบนี้นะครับ สามารถสั่งปิดนะครับ ผมไฟก็จะปิดนะครับ หรือ เปิดให้เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ประตูปิดสนิทนะครับ ไฟก็จะดับอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ถ้าเปิดประตู ไฟก็จะสว่างขึ้นแบบนี้นะครับ เมนูถัดมานะครับเป็นแสงไฟนอกตัวรถนะครับ ผมถ้าเรากดมาปุ๊บจะสามารถตั้งระดับของไฟหน้าได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวระดับไฟหน้านะครับ จะเห็นอยู่นะครับ จะเป็นเส้นตัวไฟหน้าประมาณนี้ กดเลขหนึ่ง ไฟจะต่ำลงมานิดนึง กดเลขสอง ไฟจะต่ำลงมาอีกนะครับ กดเลขสาม ไฟจะต่ำลงมาอีกนะครับปรับไปที่ศูนย์คือไม่บรรทุกอะไรเลย ไฟหน้าจะสูงขึ้นมาในระดับปกติแบบนี้นะครับ เมนูปิดไฟหน้าล่าช้าในกรณีที่เราล็อกรถนะครับ ถ้าเราล็อกรถแล้วอยากให้ไฟหน้าติดค้างไว้ สามสิบ วิก่อนที่จะดับลงนะครับ เพื่อส่องทางให้เราเดินเข้าบ้านได้อย่างสะดวกสบายนะครับ คือเมนูแสงไฟของรถ NETA X